สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ เมื่อหมากฮอสขั้นเทพเดินพลาดความพินาศก็เกิดขึ้นครับ มาชมกระดานที่หนึ่งนะครับ วันนี้ครูสาวนะครับ ขอสู้กับขั้นเทพเรตติ้ง 1439 ครับ มาชมนะครับกระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรใครจะสามารถกำชัยชนะไว้ได้ก่อนนะครับ วันนี้ครูสาวแฟนคลับมหาเก้านะครับ เคยมาหลายครั้งแล้วนะครับ วันนี้ขอปะทะกับ หมากฮอสขั้นเทพ ดีกรีระดับ 1439 นะครับ นี่คือเรตติ้งนะครับ ใช้ได้นะครับ ผู้เล่นท่านนี้นะครับทำให้ครูสาว ลำบาก ในการเดินพอสมควรนะครับ มา กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ใช่จะเอาชนะได้ง่ายๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ นี่ครับไปเดินกันอย่างยากลำบากพอสมควรนะครับในแต่ละกระดาน ครูสาวไม่มีวี่แววว่าจะได้เข้าฮอตนะครับ แต่ว่า ขั้นเทพนะครับ จะได้เข้าฮอตแล้วนะครับ ในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ วัดกันเลยนะครับ กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไร นะครับ โดนกินฟรีไปแล้วหนึ่งนะครับ ในกระดานนี้ก็คงจะลำบากนะครับสำหรับครูสาว วันนี้เราเล่น นะครับแมตช์นี้4กระดานนะครับ แมตช์นี้4กระดาน ใช้เวลาประมาณ13นาทีเศษนะครับเกือบจะ14นาทีนะครับ ก็ต้อง ขออภัยท่านแฟนคลับนะครับ ก็จะรู้ ผลของการแข่งขันก็ต้องใช้เวลา14นาทีเศษ เข้าฮอตได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าหมาก เหลือน้อยกว่านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงขั้นนี้ก็ คงจะลำบากนะครับ กินครับฮอตต้องกินแล้วล่ะ ค่าฮอตเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับดูครูสาวจะมีทางแก้ไขได้ไหมนะครับฆ่าฮอตได้ก่อนดีไหม ยังไม่ฆ่านะครับ ฆ่าแล้วนะครับ ฆ่าฮอต แต่ว่าหมากเหลือน้อยกว่า นะครับ2 กับ 4นี่ คงจะต้านทานลำบากนะครับ เป็นไงนะครับดู ครูยังจะมีอะไร ต่อกร กับหมากฮอสขั้นเทพอยู่ได้ไหมนะครับในกระดานนี้ โอ้นะครับลำบากแล้วนะครับ ยังโดนกินฟรีอีกนะครับ กระดานนี้ก็กำลังจะจบนะครับ ก็คงจะยอมสำหรับครูสาวนะครับ ยอมให้หมากฮอสขั้นเทพ ขึ้นนำ 1-0 ครับ นะครับมาเอาใหม่นะกระดานที่2ครับกระดานที่1โดนสังเวยไปแล้ว นะครับ ต้องแก้ไขสถานการณ์นะครับ ด่านที่2นี้ ครูสาวจะต้อง ทำแต้ม ตีตื้นคืนให้ได้นะครับ เนี่ยเอาเดินได้สวยครับ เดินได้สวย สกัดไว้ก่อนครับ ครับสกัดตรงกลางไว้เลยครับ ดูดีครับเนี่ย เอาเลยครับ กระดานที่2นี้ โอ้นะขั้นเทพตัดสินใจแรกนะครับ นั่นหมายความว่าขั้นเทพโดนกินฟรี นะครับโดนกินฟรีแล้วนะครับคราวนี้ก็ครูสาวก็มีภาษี ที่ดีกว่านะครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับสบายนะครับครูสาว เข้าฮอตครับ มาฮอตขั้นเทพกล้าเข้าไหมโอ้กล้าเข้าเลยแล้วครับ กล้าเข้านะครับน่านะครับพอกล้าเข้าก็โดนสังเวยแล้วครับ โดนสังเวยแล้วฆ่าฮอต นี่นะครับขั้นตอนมาถึงเวลานี้ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับสำหรับขั้นเทพนะครับ มาเรียบร้อยอย่างไร ดู สกัดไหม น่านะครับสกัดไว้แล้ว ก็จะมามันตรงนี้ไม่ได้นะครับ ครับตามตีเสมอ 1-1 ครับ ครูสาวตามตีเสมอแล้ว 1-1 นะครับกระดานที่3กระดานที่3ครับ นะความรู้สึกดีหรือว่ากำลังใจนะครับคืนมาแล้วสำหรับครูสาวนะครับ กระดานที่1โดนถล่มไป กระดานที่2ตีตื้นขึ้นมาเสมอ นะครับในรับ100 เหรียญ กระดานที่3จะเป็นอย่างไรครับ ครูสาวดูดีกว่านะครับ ในรูปเกมตอนนี้ นะครับ ดูดีกว่านะครับ จะเผลอมาเลข17นะถ้ามาตรา17โดนนะครับ แต่ว่า นี่ครับ แรกนะครับนี่ครับครูสาวดูดีกว่าครับ พอแรกแล้วดูดีกว่าทันทีนะครับ แรกอีกนะฮะโอ้โหนี่ครับ ครับ เข้าฮอตหาทางเข้าฮอตนะครับไว เข้าไวๆยิ่งดีนะครับ โอ้ตอนนี้ก็ต้อง ชะลอแล้วครับเข้าทันทีไม่ได้นะต้องหาเอาตัวอื่นเข้าแล้ว ลบไว้ก่อน ครับสูสีกันมากครับกระดานนี้ สูสีกัน ครูสาวก็ ต้องเข้าฮอตอีกนะครับ มาฮอตขั้นเทพก็จะเข้าเหมือนกันเป็นตัวที่2นะครับฮอต คราวนี้ มีฮอตกัน บานนะครับหลายตัว <laughs> คิดอย่างรอบคอบนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ ฮอตคนละ2มีโอกาสจะเข้าเป็น3นะครับ ครับหาทางสกัดครับ วันนี้ กระดานนี้นะครับ จับตาดูดีๆนะครับอย่ากระพริบตา ใครจะพลาดนะครับ พลาดในหายนะเกิดทันที อย่าพลาดนะครับ เกมสูสีกันอย่างนี้ ครับ อย่าพลาดนะครับโอ้นี่พลาดแล้วนะครับสำหรับหมากฮอสขั้นเทพ9พลาดแล้วโดนแลก กินแล้วก็ กินพร้อมข้าวฮอตด้วยนะครับ เหลือหมอกตัวเดียวเรียบร้อยนะครับยอม แซงขึ้นนำ 2-1 ครับ ครูสาวแซงขึ้นนำ 2-1 เพราะหมากฮอสขั้นเทพพลาดนะครับในกระดานเมื่อสักครู่นะครับ จะเสมอกันอยู่แล้ว แต่ว่าเพราะพลาดความพินาศจึงเกิด มากระดานที่ 4 กระดานสุดท้าย มานะครับ ครูสาวขึ้นนำ 2-1 ถ้าพลาดตานี้ก็ จะเสมอกันนะครับ ถ้าครูสาวพลาดนะครับแต่ว่าครูสาวนี้คิด อย่างรอบคอบนะครับ ตาที่หนึ่งนั้นเป็นบทเรียน นะกระดานที่หนึ่งเป็นบทเรียนนะครับพอมากระดานที่2ตีตื้นขึ้นมา กระดานที่3แซงขึ้นเลยนะครับกระดานที่4จะเป็นยังไงครับนี่ แลกกันนะครับ อนาคตครูสาวดีกว่าครับ <laughs> ดูจะดียังไงดูนะครับ พอๆกันนะครับไม่ได้ดีอะไรมากนักนะครับนี่นะครับก็ต้อง กินคนละตัวดีไหม อ้าวกินคนละตัวไปเลยนะครับ มาถึงตอนนี้ นะครับ ดูดีนะครับ กระดานนี้ ก็เป็นอีกกระดานหนึ่งนะครับ ที่ต้องจับตาดูอย่ากระพริบตานะครับ ครูสาวมีอะไรเล่น นะครับ มีอะไรเล่นให้เราได้ ตื่นเต้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมมาถึงกระดานสุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ หมากฮอตของ มหาเก้านะครับ ออกทุกวันนะครับ ได้แฟนคลับนี่นะครับนี่ อย่าพลาดให้ได้อย่าพลาดให้เห็นกันแล้วกันนะครับ พลาดให้ครูสาวได้เห็นนี่โดนนะครับ พลาดแล้วครับพลาดแล้วสำหรับหมอประเทศพลาดแล้วตานี้นะครับ กินมานะครับครูสาวกิน2ไปเลยพร้อมค่าฮอตนะครับ โอ้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ให้กินฟรีอุตลุดเลยนะครับ จบกระดานนี้ ครูสาวเป็นฝ่ายชนะ 3-1 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ